สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเรื่องเล่า ตลก ตลก ของวัดดังทางภาคอีสานอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีวัดไผ่ล้อมตั้งอยู่ในมุมสงบของป่า วัดนี้มีต้นตะเคียนใหญ่ที่เล่าลือกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มีวิญญาณแม่ตะเคียนสิงอยู่ คนในหมู่บ้านเชื่อว่า หากไปกราบไหว้แล้วขอพร จะได้โชคดี และโชคลาภกลับมา วันหนึ่ง ลุงปอง ชายผู้รักการเสี่ยงโชค ยิ่งกว่าอะไรทั้งปวง ตัดสินใจไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียน เขาแต่งตัวด้วยชุดขาว ประหนึ่งเป็นพราหมณ์ซะด้วย เดินถือธูปเทียนพร้อมแป้งฝุ่นกระป๋อง แล้วบ่นพึมพำกับตัวเองว่า คราวนี้แหละ แม่ตะเคียน ต้องให้ลุงถูกหวยรวยเบอร์ จะได้ไปออกรถใหม่ป้ายแดง ขับไปอวดคนในหมู่บ้านซะบ้าง เมื่อถึงต้นตะเคียน ลุงปองจุดธูปยกมือไหว้แล้วกล่าวกับแม่ตะเคียนว่า แม่ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์เอ๋ย ถ้าข้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะซื้อชุดไทยสีทองมาให้เจ้าใส่สวยๆ นะเจ้าข้า จากนั้น ลุงปองก็โรยแป้งบนลำต้นแล้วลูบไปมาพลางเพ่งมองเลข เขาเริ่มเห็นเงาลางๆ เป็นตัวเลข แปด หก สาม โผล่มา แต่ในขณะเดียวกัน เสียงหัวเราะแผ่วเบา ก็ดังลงมาจากยอดต้นไม้
ฮ่า
ฮ่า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  น่าหัวเราะจัง เอ็งมาขอเลขเหรอ <laughs> ทำให้ลุงปอง สะดุดตกใจ ใครน่ะ ใครวะ ใครน่ะ หรือ แม่ตะเคียน ขำข้า ที่ขอเลขเยอะไปหรือเปล่าวะ ทันใดนั้น ลมพัดกระโชก แรงจนลุงป้อม เกือบล้ม ไฟธูป ดับพึบ เสียงหญิงสาวดังขึ้นเบาๆว่า หากเจ้าหวังเสี่ยงโชค ลาภ ต้องระวัง ทุกสิ่งมีราคา ที่ต้องจ่าย <laughs> ลุงปองสะดุด รีบเก็บ ข้าวของและ กลับบ้านทันที แต่ในใจก็ยิ้ม เพราะ มั่นใจว่า ได้เลขเด็ดแล้ว เมื่อถึงวันหวยออก เลขรางวัลที่หนึ่ง ดัน เป็น แปด หกสาม จริงๆลุงปอง ดีใจจนแทบลืมหายใจ คนในหมู่บ้านต่างรุมแสดงความยินดี ลุงปองใช้เงินที่ได้ ซื้อชุดไทยสีทอง ไปถวายต้นตะเคียนตามสัญญา แต่เมื่อเขา กลับมาที่ต้นตะเคียนเพื่อนำชุดไทย ไปให้ เขากลับพบว่า ชุดนั้นหายไป มีเพียงจดหมาย ใบเล็กๆ แขวนอยู่บนต้นไม้ เขียนด้วยลายมือโบราณว่า ขอบใจสำหรับชุดไทย สวยๆ แต่คราวหน้า ขอชุดสีชมพูบ้างนะ ลุงปองถึงกับหัวเราะ พึมพำ อะไรวะเนี่ย แม้แต่แม่ตะเคียนยังชอบแฟชั่นแบบนี้ คราวหน้าลุงจะหามาให้แบบจัดเต็มไปเลย <laughs> จากนั้น ลุงปองกลายเป็นคนที่มีทั้งโชคลาภและเสียงหัวเราะในชีวิต เขาเลิกกลัวอาถรรพ์และกลายเป็นเพื่อนสนิทกับต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่เพียงให้โชคลาภแต่ยังสร้างรอยยิ้มให้กับคนทั้งหมู่บ้านเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผม ขอบคุณครับ